เอเหรอ
ยับ ไอ้เหี้ยกูเปิดคีย์บอร์ดนี้มากๆ
Last player standing.
โอ้ยโคตรเหี้ยเลยกู
I must wait a moment.
One enemy remaining.
โว้ย
ตัวตาย
ฆ่าใครไม่ฆ่าฆ่ากู
เฮียดูวิงแมนไม่ได้
ไอ้วิงแมนตามไปยันโลกนี้แล้วโลกหน้าเลยสัส
Tag.
Spike planted.
โคบร้อยเก้ามันจะดูดดูดแล้วโคบ
I must wait a moment.
One enemy player standing.
โอ้พ่อมึงอะไอ้เหี้ย My God I wonder if you know ไอ้สัตว์แม่งวิ่งมาอย่างโหดเหี้ยมเลย มีระวัง มีระวัง มีระวังชี่
Last player standing. Spike down mid. One enemy remaining.
My ultimate is ready. You forget.
Defenders win.
Holy shit กูจะกลับมาตกอีกแล้วว่ะเชดเค
เอ้ยไม่หรอก
One enemy remaining.
Spikes.
It's all you, little homie. That's as far as she goes.
Hello there.
ไอ้เหี้ยเฟดแบบโบแบบ ไงเพื่อน
ดูหลัง
เฮ้ยมันย้ายติ
เข้าเอเหรอ
แถบยังไม่ระเบิดเลย เข้าเอ
ดูกลางไปละไปทางไปทางอาร์ต
เอใช่ไหมเดี๋ยวก็
One enemy remaining. Spike down A. Defenders win.
Baby
ระวัง
เพชรเลยดีวะ
เอ้ย
เหี้ยโผล่มาแล้ว
อุ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโก้ไอ้สัตว์ตกใจ
One enemy remaining.
ผมมากเพื่อนผม
เฮ้ยไม่เกินนานจัง
ยังไม่ตายผมผมไว้ก่อน
ใครเข้ามาไอ้เหี้ยรู้ในสัตว์เริ่มไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยคิดน่ากลัวจังวะกูนั่งเทศมึงประมาณสองชั่วโมงไอ้เหี้ย
ก็ดูเอาก็ดูเอา
เชื่อแล้ว
แต่มันยังมีบางทีที่มันสเปรย์แล้วไม่โดนก็มีนะ
ไม่ไม่มึงเล่นยิมสโตนกูเคยเห็นไอ้เหี้ยชื่อแม่งแอบฮาอยู่ด้วยไอ้เหี้ยแถบร้อยครั้ง
ไม่หาเราไอ้เฮียนั่นหรอกที่ไปเจอวันนั้นอ่ะที่เฮียอะไรนะที่
ใครวะ
ที่เราไปเจอวันนั้นอ่ะที่เควินแม่งรั่ว
Skibidi หรือ Skibidi
อ๋อ Skibidi porn ที่อะไรไม่รู้อ่ะเออ
Skibidi พอเอนจอยเยอร์อย่างฮาย
แม่งจะสู้ปังจำปะนาเกลือกูเมื่อไหร่เหี้ยกูยังจำได้อยู่เลย
เฟซมาเลย
เออใช่แม่ง add เฟซมาแม่ง
Reloading.
add เฟซมากูอ่านชื่อกูด้วยอย่าปังจำปะนาเกลือ
Reloading. Reloading.
อาชีพกูจะกูจะให้กำลังใจมึงนะโอเคป่ะ
They know me as the headshot machine.
เสียงเหี้ยอะไร
They know me from the highlights they see.
เอ้ย
They know me from the matches they watch.
เหี้ย
They talk about my one taps. And I think for me, aiming is so easy. I just go into a match and that's it. But my aim, it comes
ไอ้เหี้ย
just
They know me for my one thing.
for me.
เอาเอาอีกแล้วเออมึง ulti แล้วก็เด้งหัวแม่งไง
ซ้ายซ้ายซ้ายหรือขวา
When we go out there, someone dies.
เฮ้ยเอาจาก window เลย เป็นกูอะกูใจอยู่แล้วกูกระโดดไปซัดหัวแม่งเลยไอ้เหี้ยจริง มันมันเข้มเนี่ย มันดันมิดทุกราวเนี่ยไอ้เหี้ยมันไปเย็ดตูดแม่งดิโชว์หน่อยใครโหดใครของจริง เออ เออชื่อตะโกนตะโกนลบ ตะโกนลบทีหนึ่ง
ขอทำไม่รีนอนอยู่นอนเดี๋ยวแม่งด่า
ไอ้วินเปิดเปิดคลิปนั้นเลย
โอ้ยมีออฟไอ้เหี้ยถอยโอ้ยแต่มันเอาต่อเฉยไอ้เหี้ยมันเข้มยังไงเอาเจ็ตได้ก็เฉยๆไอ้ทีมเหี้ย
มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันก็มีมือมีตีนเหมือนกูนั่นแหละ
เออ
I need this.
นี่
แต่เขาแค่มีสมองไงไอ้เหี้ยมึงยังไม่มี
เอ้ยเรื่องกลัววะ
อุ้ย
ไปยิงสู้แม่งเหรอไอ้เหี้ย
ดูหนังผี
เยอะน่ากลัวจริง
Let's go.
แต่มันตะโกนไม่ได้เฮียรี่นอนอยู่ก็เอาเต็มที่
มามามาตรงกูมาตรงกู
No escape.
Spike down A.
You see that? I love Deadlock, so fun character แต่ my god, this team sucks. แต่กูก็รีบเกินไปนะ
Get ready. I go fast.
แบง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 
No surprise.
Nice trap, you dipshit.
คือว่ามีเรื่องสำคัญจะบอก
ว่า
กูชอบมึง
เยี่ยม เก๋เนี่ยมึงอะ
ว่าไปเอเหรอ
Their death demands our attention.
กูชอบตูดนะกูมึงรู้เนี่ย
I'm out of here.
อย่าบอกนะมึงชอบตูด
ตะกะคุยแล้วเว้ย
I'm out of here.
เออนั่นสิ
Go, go, go.
ก็กูพูดว่าชอบบอกมึงเป็นเกย์หรือเปล่ามึงบ้าปะเนี่ย
Gotta go.
กูไม่ได้ยินนะเสียง
ไปดูดมาบอก
เสียงเสียงเกมมันดัง เสียงเกมมันดัง ไอ้สันมึงมึงมาโทรหากูในยามสงครามแล้วบอกว่าเฮ้ยกูชอบผีว่ะ แล้วมึงจะให้กูตอบว่าไงอะ
เพื่อนกูกระบาลโคตรใหญ่
One enemy remaining.
ไอ้
เทปะเทปะหล่อปะ
เก็บสามเก็บสามโอ้โห
Switching sides.
แล้วยอดเลยอ่ะ
มึงเห็น
สุดยอดเลยพี่ชี่
โอ้มึงเห็นมันเดินปะมึงเห็นมันเดินปะแบบล็อก
จืนใจอ่ะ
เออเหี้ย
เหี้ยมาดิ
แต่ก่อนนี่กูบอกเลยเมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ยกูนั่งดูแม่งมือสั่นแต่เท้าเข้าแบบ
โอเค
Barrier deployed. Sensor tripped.
What the fuck was that? ไอ้เหี้ยไอ้มึงเลิกเลิกชมกูแล้วขอร้องเลย
A few minutes later.
Go, go, go. I'm out of here. I'm out of here. Go, go, go.
แล้วเดี๋ยวไอ้ไอ้มันมันเมมก็
Last player standing. Spike down B.
โอ้โห แล้วมึง แล้ว เอาอีกแล้วไซเฟอร์ นักเลิฟประจำชาติ
โอ้โห
Defenders win.
สุดยอดครับนาย
พ่อมึงตาย
อยากเห็นว่าไอ้สัตว์มันทำเหี้ยอะไรลงไปวะ
ไม่เอาง่ายๆนะเก็กโคแม่งไม่ได้มองเฮียอะไรมาเลยแบบมันยิงว่าหมดแม็ก
หลังจากชมไปหนึ่ง
หมดแม็กอะ กูกูอุตส่าห์แบบดีใจนะเว้ยไอ้เหี้ย เก็บสามเก็บสาม ยิงยังคม โอ้ทำ เก็กโคไม่ได้มองมึงด้วยซ้ำมึงยิงอย่างนั้น เออ yes very good very good มาละ
ชี้
อัลลอฮุอักบัร
One enemy remaining.
มึงไม่มาอีกแล้ว มึงไม่มาอีกแล้ว We're not big We want to flank.
อ้าวไอ้เหี้ยแมวขาว
Defenders win.
We're not big. Big.
เบื่อมาม่าเลยไปเหี้ย